มาต่อกันที่โมบายรูประฆังกันค่ะ โมบายจากหลอดสามเหลี่ยม เย็บเป็นรูประฆังอันเล็ก อันนี้ทำง่ายนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ สำหรับอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมเลย มีเข็มมีด้าย หลอดแบบยาว กรรไกร ลูกปัดสีขาว ดอกรัก ดอกกุหลาบพลาสติก เริ่มจากการพับหลอดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราก็จะได้นำมาเย็บทำตามภาพเลย เมื่อได้หลอดสามเหลี่ยมแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเย็บให้ติดกัน โดยเริ่มจากเย็บเป็นดอกนะคะ เป็นดอกแบบนี้เลย เย็บ 6 แล้วก็เริ่มแตกดอกออกมาข้างๆ โดยจะเย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆตามภาพเลยนะคะ เมื่อเราเย็บจนต่อกันจนครบ 5 ดอกนะคะ 1 2 3 4 5 ดอกแบบนี้แล้ว เราก็จะโค้งทั้งสองฝั่งนะคะ มาเย็บให้ติดกันนั่นเองค่ะ เมื่อเราเย็บให้ติดกันแล้วเหมือนเดิมเลย เราจะเพิ่มฝั่งข้างล่าง 2 ข้างบน 2 นะคะ ก็จะเพิ่มเข้าไปอีกเป็น 4 ชิ้นนั่นเองค่ะ อันนี้เราก็จะขอเย็บไปนะคะ เมื่อเราเพิ่มเสร็จก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ เย็บติดกันเพิ่ม4ชิ้นลงไป ต่อมานะคะ ก็จะเริ่ม มาเย็บ ตรงใส่หัวด้านบนนะคะ เพื่อเราจะปิดด้านบนเป็นรูประฆังนะคะ เราก็จะเย็บหลอดสามเหลี่ยมเข้าไป ให้ได้6กลีบนะคะ6กลีบหรือว่า6ชิ้นเย็บให้ติดกันเลยนะคะ เพื่อเราจะได้ทำฝาปิดข้างบน นั่นเองค่ะ เมื่อเย็บได้6กลีบหรือว่า6ชิ้นลงไปก็จะได้เป็น1ดอกแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลย ต่อมาเราจะเอามาประกบเข้ากันนะคะ จับฝาที่เรา เย็บได้นะคะ เอาลงไป จะครบพอดี นะคะ จะพอดีกับช่อง เสร็จแล้วเอามาประกบด้านไหนก็ได้ค่ะ เอามาประกบฝั่งนึง แล้วเราก็เย็บให้ติดกันนะคะ แบบนี้ จับมาพอดีเลยนะคะ ก็เอามาเย็บให้ติดกัน เย็บไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ด้านล่าง ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเราเย็บติดกันแล้วก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ก็จะห้อยทำสายขึ้นไปเพื่อ โยงแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะแล้วแต่ใครจะชอบความสั้นความยาวนะคะ สามารถร้อยให้เป็นโมบายแขวนประดับแบบนี้ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ หรือว่าใครจะออกแบบแบบไหนต่อก็ได้นะคะ แต่วันนี้เรามานำเสนอรูประฆังอันเล็กนะคะ สามารถห้อยแขวนประดับตกแต่งได้อย่างสวยงามเหมือนกันค่ะ ใช้เวลาทำไม่นานด้วย ลองทำดูค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ มีอะไรจะสอบถามก็พิมพ์คอมเมนต์นะคะ ใต้คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ